มึงกันนะมึงกันพี่น้องโอ้โห ป๊าด ศูนย์พันบัดนี้ละพี่น้อง ศูนย์พันบัดนี้ละตุ่มสิบสามหลังแต่ขนาดว่าจะได้เต็มเลยนี่ป๊าด โอ้โห ป๊าด พี่น้อง ผมมีผาดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดแห้ง พี่น้องครับ พูนะหลังแรกได้นี่ โอ้ยตุ่มตะกร้าห้องครับ มันขนาดนี้ครับ นี่คือผลงานครับพี่น้องครับ ดักกุ้งฝอยด้วยตุ้มตะกร้าจำนวนสิบสามหลังครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขูสุคนนะครับพบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับพี่น้องวันนี้นะครับสิพาพี่พ่อน้องนะครับมาดักกุ้งฝอยด้วยตุ้มตะกร้าจำนวนสิบห้าหลังครับพี่น้องครับนี่นะครับผมโอ้ย หลายที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ดักมานะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่งไปซื้อตุ่มมานะครับซื้อตะกร้ามาจากร้านทุกอย่างยี่สิบครับซึ่งราคาบ่เท่ากันพี่น้องซื้อมาสองล้านเป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับพี่น้อง อ่านี่นะครับผมก็กำลังนั่งเฮ็ดนะครับ อ่ากะว่ามือมือนี้นะครับสิใส่เต็ม steam เลยนะครับก็คือเฮาซื้อมาไม่สิบเอ็ดหลังนะครับแล้วก็มีหลังเก่าอยู่สี่หลังครับก็รวมกันเป็นสิบห้าหลังพอดีนะครับก็สิเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับตุ่มเขียวฝาชงฝาชีอาจจะบ่ใส่นะครับอาจจะใส่แต่ตุ่มตะกร้าอย่างเดียวนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับความพร้อมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประกบฝาแล้วก็มัดเชือกอีกจักหน่อยครับจัก สามสี่ หลังกะครบแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปใส่กันนะครับผม มาครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามาใส่กันเลยครับผม
ใช้ยามเผื่อฝนตกมันจั่งบ่ละลาย
พี่น้องครับ ตอนนี้ใส่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวสิไปใส่ส่วนที่เหลือให้มันครบสิบห้าหลังเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังทำมาเบิ่งผลงานนำกันเด้อครับเด้อว่าสิหมานส่ำใดครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับสวัสดีครับพี่น้องยามเช้าครับพี่น้องโอ้โหเมื่อวานนะครับเฮามาใส่ตุ้มตะกร้าไว้มื้อนี้โคตรหนาวครับพี่น้องครับผมได้จากกับพี่น้องไว้ว่าสิใส่สิบห้าหลังเนาะครับเนาะแต่ว่าเมื่อวานนะครับดันสุดแล้วครับพี่น้องสู้จนวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับได้แค่สิบสามหลังครับอีกสองหลังเฮ็ดบ่ทันครับพี่น้องมันค่ำมันดึกก่อนนะครับผมผมก็เลยมาใส่เอาเพิ่มเติมได้แค่อีกเก้าหลังนะครับก็เลยเป็นสิบสามหลังนะครับด้วยอันอันแรกที่เรามาใส่ไว้สี่หลังครับพี่น้องเอ้าผลงานเราสิเป็นจั่งใดมื้อนี้เรามาลุ้นติดตามชมกันครับพี่น้องครับว่าผลงานสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหลังแรกแหกมันนำกันครับผมโอ้มันหมานเด้อตะปูเด้อเบิ่งหลังไหนก่อนพี่น้องเอาหลังนี้ก่อนก็ได้เนาะยามเช้าแหน่จักหน่อยครับเช้ากว่าปกติเพราะว่าเราสิฟ้าวไปหว่านข้าวครับพี่น้องอ่ะเบิ่งหลังแรกหน้าหลุดบ่พี่น้องโอ้ยมันหนาวแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้เมื่อคืนความกดอากาศต่ำครับพี่น้องโอ้หมานหมานพี่น้องหมานตามสไตล์เราครับตะกร้านะครับบ่มีพลาดเบิ่งกันนะหลังนี้กันนะโอ้โหพู้นนะพี่น้องมันสิพลาดมาแต่ไสครับมันสิเอาแต่ไสมาพลาดพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะตะกร้าสิบสามหลังพี่น้องเอ้ยสิเป็นจั่งใดผลงานเรามื้อนี้มาลุ้นนำกันโอ้โหพี่น้องเอ้ยตามภาพเลยครับตามภาพเลยพี่น้องบ่หมานมันสิไปไสตุ้มตะกร้าเราแหมพี่น้องแต่สี่หลังก็ขายได้เป็นร้อยครับคิดเบิ่งโลดสิบสามหลังพี่น้องเอ้ยรวยบัดนี้ล่ะ <laughs> คันกุ้งบ่เบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกทางพุ่นครับมาดูหลังนี้พี่น้อง ป๊าด สุดยอดแฮงพี่น้อง บ่มีพลาดเลย <laughs> บ่มีพลาดเลยพี่น้องหมานคักอีหลีนี่บ่มีพลาดพี่น้องเอ้ย ไปเฮา อยู่นี่ก็แม่นครับพี่น้อง ผมใส่คักอีหลีเด้หมู่บ้าน <laughs> ผมใส่คักอีหลีสิบสามหลัง ขอแต่งายังเด้อ แต่ว่าผมมั่นใจครับตอนผมเฮ็ดผมเฮ็ดงานแน่นทุกหลังครับบ่มีพลาดดอก เบิ่ง โอ้โห โอ้ปลาบู่เข้าพี่น้อง ปลาบู่เข้าโอ้ยกุ้งข่อยเลยน้อยลงเลย นี่ละนี่ละนี่ละ นี่ละปัญหา <laughs> ปัญหา ปัญหาธรรมชาติครับพี่น้องครับปลาบู่เข้า เอาเดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่หลังนี่หลังนี่พี่น้องหลังนี่ เป็นหยังเฮาเป็นเรื่องธรรมดา มา อือนี่ละ โอ้เขากุ้งกับเขาปลาบู่กับเขาทางนี้ เอา เกือบตายเกือบบ่ได้ ปาด พี่น้อง ผมมีผาดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดแห้งนะครับคือเก่าครับพี่น้อง ย่างลุยเลยพี่น้องครับ หินใหญ่อันนี้หินใหญ่ ขอให้มันหมานเด้อปู นี่คือนักครับวะ โอ้โหนี่แหละครับ นี่แหละครับตัวได้หลายตัวนี้แหละคุณนะ โอ้โห โคตรกุ้งพี่น้อง โคตรกุ้งเลย นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ็ดจังไดล่ะจังสิ เออเออเออโอ้เกือบขาด เกือบค่อยขาดแล้ว บ่คุ้มแล้วมัน <laughs> เกือบขาดโอ้ย เกือบกะขาดใหม่ๆนึง บานนี้ได้ย่างตีนเป่าด้วยบานเนี่ยกระเบื้องหลายตะนายทางเนี่ยต้องระมัดระวังครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เกือบกะขาด ได้ค่าเกือบบ่เนาะข่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันกันนะ เออจังสีไหนแม่เนาะ จังสีไหนแม่ พี่น้องเอ้ยถือคักถือแน่อีหลีครับ หลังนี่แหละหลังนี่แหละหลังอ่อนต้นนี่ เนี่ยเต้น ดวงเดียงอยู่นักกะนักหลังนี่ หลังนี่ครับ มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เย็นดีมื้อนี้หนาวๆจังหน่อยตัว มาเบิ่ง โอ้โห บักบูตัวบักใหญ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ยมันเข้าได้จังไดวะ เอา โอ้ยผมว่าแล้ว ง่านี่ ง่า ง่ามันบ่พอผมว่าผมเลยไปจับง่าปากใหญ่มาใส่ปลาบูใหญ่ได้เข้าครับพี่น้องโอ้ยตาเสียดายแท้วะ มาพี่น้องมาหลังที่สิบเอ็ดนะครับ บ้านๆครับพี่น้องวะ วิถีชาวบ้านครับมาเฮ็ดตุ่มเฮ็ดเอง นี่มันจังแม่น นี่มันจังแม่นของแท้นี่ เออสิได้แม่นเนาะ เกือบกะขาดครับพี่น้องมื้อนี้ อู้หยังวะ ผิดแต่ว่าได้กุ้งหลายซื่อๆเด้อทางนี้มันมาทางหินบัดนี้ เอาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เอาผมขออนุญาตวางก่อน พี่น้องตุ่มผมแฮ่งถือยากอยู่ มาผู้เดียวเด้อมื้อนี้ เมียผมตัวซอยผู้ซอยบ่มาเลยนะครับ มึงกันนะ มึงกันพี่น้องโอ้โห ป๊าด ศูนย์พันบัดนี้ล่ะพี่น้อง ศูนย์พันบัดนี้ล่ะตุ่มสิบสามหลังแต่ขนาดว่าทันได้ใส่เต็มเลยนี่ป๊าด เต็มสตรีมเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ส่วนที่ใส่เต็มครับพี่น้องโอ้โหบ่อยากพากบ่อยากเว้า ไปหลังสุดท้ายของเฮา โอ้โอ้โอ้ อยู่ที่หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องครับนี่ครับหลังสุดท้ายของเฮาครับพี่น้องตอนนี้คือ เมื่อย มาผู้เดียวครับตุ่มอันนี้มันถือยากพี่น้องต้องเที่ยวเอาขึ้นเอาลงนะครับว่างอยู่สุแก่ครับบ่ว่าสิเป็นพุ่น พุ่นพุ่น อ้อมน้องอยู่พี่น้องครับน้องกะแห้งน้องบักใหญ่บัดเนี่ย มาเบิ่งที่หลังสุดท้ายนำกันครับพี่น้องครับ อือ นี่มา นี่เดี๋ยววะ โอ้โหแบบนี้ดิ้นแบบนี้ ปลานิลเออปลานิลไข่อยู่เว้ยบ่แม่นปลาบูเว้ยปลาบูกินหลายเออ ปลานิลไข่เนี่ยพี่น้องเออนี่ละแบบนี้ละมัก อ่ะพี่น้องครบแล้วนะครับสิบสามหลังเฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอยู่บ้านกันนะครับผลสรุปเฮาสิได้หลายปานใดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับตอนนี้ยามขึ้นมาแล้วครบสิบสามหลังครับพี่น้องครับเกือบขาดพี่น้องเอาเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮามาที่นี่สิเป็นจังไดครับสิหมานบ่นะพี่น้องครับผมมาครับพี่น้องครับมาเบิ่งผลงานนำกันครับเดี๋ยวผมสิเคาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งทุกหลังเลยเอาอะไรออกวะอันใส่ไหมมันแกะยากจังหน่อยผมล็อกแน่นโพดเอานี่มองนี่โอ้ยพี่น้องครับพูนะหลังแรกได้นี่โอ้ยตุ้มตะกร้าห้องครับเฮียเฮียบ่ต้องปรุงครับเฮียบ่ต้องปรุงนะครับสูตรนี้ครับแต่ขนาดเฮียบ่ทันได้ปรุงเลยนี่พี่น้องยังหมานขนาดนี้ครับหลังที่สองครับหลังที่สองก็โอ้ยบ่หน่อยเด้อพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องโอ้ยหลายทุกหลังครับบ่มีพลาดเอามื้อนี้อยู่บ่บุสองร้อย สามร้อยปาดพุ่นน่ะไม่บ่ไม่บ่สนครับถือกอย่างเดียวครับพี่น้องตอนนี้ขออภัยครับขออภัยที่เคาะให้เบิ่งหลายหลายหลังครับพี่น้องผมอยากให้เบิ่งทุกหลังครับปาดหลังนี้ไหมพี่น้องครับเบิ่งครับขอให้พี่น้องได้เบิ่งกันหลังนี้ครับขออนุญาตครับพี่น้องอู้ยเต็มทุกพื้นที่ครับปาดเอเล่ครับนี่ไปแล้วพี่น้องร้อยหนึ่งครับนี่จะสี่หลังนี่ร้อยหนึ่งครับ
ได้อีหลีว่ะ
แต่อีดีแล้วเนาะ
ดับดับดับ
นี่ครับพี่น้องปลาบูมันเขาย่อนง่านี่ <laughs> มันใหญ่นะครับใหญ่แห้งปาดหลังนี้แม่เต็มสตรีมครับพี่น้องพุ่นน่ะเต็มทุกพื้นที่ครับอู้ยแน่นอิงติ่งบ่มียางเลยบ่มีพื้นที่ยางเลยพี่น้องมึงเนี่ยไล่โจกโจกออกเฮ้ยมึงเนี่ย เอ๊ะหลังนี้อยู่ซื่อใดวะมาถือคักแท้
ง่อยง่อยมันจักหลัง
สิบสามหลังน้องครับโอ้โหหลังนี้จำได้ว่าใส่อยู่หม่องท่อทางลงครับเพราะว่าสีเขียวตัวใหม่ครับสีเขียวตัวใหม่มันมีแค่อันเดียวครับเลยจำได้ครับนี่ครับหมาน
ถือว่า
ถือแล้วเนาะบ่มีผาดนะครับไหลโจกโจกปันน้ำแล้วบัดนี้เจ้าล่ะหูลงมันเกาะง่ายครับใส่ไหมมันเกาะง่ายโอ้ยอันนี้ซื้อได้อยู่นี่ยันมันอยู่ใต้โกกผักขี้เหล็กอยู่ครับถือกหลายอยู่พี่น้องหลังนี้ก็ได้มาเรียกเงี้ยเอานำกันพี่น้องพี่นะเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องมาเรียกเงี้ยออกเงี้ยเฮาก็บ่ได้ถิ่มเด้อครับเด้อเอาไปให้กุ้งนี่ล่ะหม้องเฮาใส่นี่ล่ะจังว่ามันเข้าดีนั่นล่ะกุ้งผม
ก็มันก็มาเนี่ย
แม่นเฮาไปเลี้ยงมันต่อครับพี่น้องเอาไปให้มันกินให้มันใหญ่ครับอู้ยแม่มาได้หลายแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ใส่กุ้งมามื้อนี้แหละถืกคักกว่าหมู่แล้ว
ขวดกันเหรอ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวขวดกับพี่แล้วครับพี่แล้วครับผมหลายบ่สุดยอดเลยบ่พี่น้องนี่คือผลงานครับพี่น้องครับดักกุ้งฝอยด้วยตุ้มตะกร้าจำนวนสิบสามหลังครับพี่น้องบ่แม่นสิบห้าเด้อครับเมื่อวานเฮาใส่ได้บ่ครบเพราะว่ามันค่ำก่อนครับพี่น้องเบิ่งครับจำนวนปริมาณหลายแฮงครับตั้งแต่ใส่กุ้งมามีมื้อนี้แหละครับถูกมากๆแล้วตั้งแต่เฮาใส่มาพี่น้องครับผมเบิ่งเบิ่งปริมาณกุ้งครับพี่น้องครับเบิ่งนี่โอ้ยนี่พุ่นนะพี่น้องสุดยอดแฮงบ่ครับอยากบอกอยู่ครับพี่น้องครับส่วนเฮาสิเฮ็ดเหยื่อแต่งครับหันเหยื่อแต่งก็สิถือคักกว่านี้ครับพี่น้องครับโอ้ยส่วนกุ้งมื้อนี้ครับพี่น้องบ่มีเบิดครับกุ้งหันขึ้นชื่อว่าอยู่ในน้ำอยู่ในหนองครับบ่มีเบิดครับพี่น้องหลายแฮงครับพี่น้องครับบ่แม่นน้อยๆครับผมโอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวขอตัวไปล้างกุ้งครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับโอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ย